บรรยากาศยามเย็นครับกับ รถไฟสายใต้นะครับวันนี้ วันนี้รถไฟขบวนที่สองห้าแปดนะครับต้นทางน้ำตก ปลายทางธนบุรีนะครับกำลังจะ ผ่านชุมชน บ้านเม็งนะครับอำเภอบ้านโป่งนะครับ ราชบุรี นะครับกับช่องหนอมไหนชาแนลนะครับวันนี้บรรยากาศแบบสุดฟินเลยครับวันนี้เมฆมืดมาก เหมือนจะมีเมฆฝนมานะครับ ตอนนี้ขบวนที่ สองห้าแปดนะครับกำลังจะ ผ่านชุมชนบ้านเม็งนะครับ เพื่อจะเข้าจอด ที่ชุมทางรถไฟหนองปลาดุก ครับวันนี้แน่นอนเลยนะครับ รถไฟสายนี้คงไม่พลาดนะครับปู่ จี อี เค อีกตามเคยนะครับ ปู่ จี อี เค ทำขบวนอีกตามเคยนะครับ เดี๋ยวขบวนที่สองห้าแปดนะครับจะจอดที่ชุมทางหนองปลาดุกนะฮะเพราะวันนี้ เอ่อมาเร็วกว่ากำหนดแน่นอนมาเร็วกว่าเวลา ออกแน่นอนนะครับ จะจอดที่ชุมทางหนองปลาดุกก็ประมาณ เจ็ดนาทีถึงสิบนาทีนะครับ นี่นะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ เอกลักษณ์ของปู่เลยฮะไม่ว่าจะเป็นเสียง วูดเสียงเครื่องยนต์นี้ของเขาเลยนะครับ วันนี้ปู่นะครับทำขบวนโดย จี อี เค นะครับ สี่ศูนย์หนึ่งหก นี่นะครับ ปู่ จี อี เค สี่ศูนย์หนึ่งหก ปู่ จี อี เค นะครับ สี่ศูนย์หนึ่งหก นะครับทำขบวน รถไฟธรรมดาที่สองห้าแปดนะครับต้นทาง น้ำตกนะครับไปทางธนบุรี เดี๋ยวจะเข้าจอดที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เพราะว่าปู่อย่างว่านะฮะสายนี้ มาก่อนเวลาตลอดนะครับเพราะว่าการรถไฟได้ยุบขบวนสองห้าเก้าไปนะครับ สองห้าเก้านะครับก็จะไปสวนกับขบวนสองห้าแปดที่สถานีลูกแก่ทุกวันนะครับเนื่องจากยุบไปก็เลยทำให้ขบวนสองห้าแปดมีเวลาในการเเดินขบวนมากขึ้นนะครับก็จะมาก่อนเวลาทุกวันนะครับแล้วก็มาจอดที่ชุมทางหนองปลาดุกไม่เจ็ดนาทีถึงสิบนาทีนะฮะแล้วถึงจะออกตัว นะครับไปไปทางนะครับธนบุรี ด้านหน้านะครับก็จะเป็น ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ โอเคนะครับฝากติดตามช่องหนอมไหนชาแนลกันด้วยนะครับ